ไปผิดฝั่งค่ะทุกคนต้องหาอันที่มันเป็น downtown ไม่ใช่ uptown คนก็คือมันลมแรงพัดแทบปลิว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่นิวยอร์กนิวใจนะคะ เป็นครั้งแรกของเราเลยที่ได้มานิวยอร์กนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะไปกันที่เทพีเสรีภาพกัน แต่ no idea มากเลยว่าแบบไปยังไงต้องไปทางไหนรู้แค่ว่าต้องขึ้นรถไฟไปลงที่สถานีเอ่อ The Battery Park หรือไม่ก็ South Ferry มาดูกันค่ะว่าจะทำสำเร็จไหม จะไปถึงไหม ระหว่างทางจะเจออะไรบ้าง ติดตามเลยค่ะ พร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ เย้ ค่ะ มาซื้อตั๋วกัน ตอนแรกเกิดปัญหาบัตรใช้ไม่ได้ เลยต้องไปหา เอ ที เอ็ม เพื่อกดเงิน ค่ะ นี่ได้แล้ว รับตังค์ทอน ไอ้เยอะจัง <laughs> เหรียญเยอะมาก เราไปกันเลยค่ะ เราจะไป ขึ้นกันที่ เลขหนึ่งจำได้ว่าเราต้องไปเลขหนึ่ง ใช่แล้วก็ไปลงที่เอ่อ South Ferries ปะมาลุ้นกันว่าจะไปถูกหรือเปล่า <laughs> ทำยังไงเนี่ย tap here หรือเปล่า ไม่ใช่เราน่าจะต้อง swipe ปะ ใช่ please swipe again โอเคอะ อ่ะ go จ้า เย้ นี่ค่ะ เลขหนึ่งของเรา ใช่ เราไม่กล้าถ่ายเห็นหน้าใคร <laughs> อัน uptown no เราต้องไป downtown ดิ หรือเปล่า no แล้วมัน exit แล้วก็แสดงว่าอันนี้แหละ ไปผิดฝั่งค่ะทุกคนต้องหาอันที่มันเป็น downtown ไม่ใช่ uptown เมื่อกี้เราไปหา เราไป uptown มา ลองไปหา downtown ลองไปถาม พนักงาน เฮ้ยนะโอ้ยไม่ต้องถามแล้วเจอแล้วค่ะ ป้ายตรงนั้น ไปะ นี่ไง นี่ไง downtown นะคะ downtown ในที่สุดก็มาถึงแล้วค่ะทุกคนสถานี South Ferry ของเรา ไป ไปต่อแต่ไม่รู้ว่าจะไปยังไงเดี๋ยวลองแบบว่าขึ้นไปข้างบนเสี่ยงดวงดูนะว่า จะเจอเรือหรือเปล่าเพราะว่าถ้าไป อ่าดูเทพีเสรีภาพอ่ะมันต้องนั่งเรือวนไปใช่ไหม แหละใช่แหละ แล้วทีนี้ก็คือรู้ว่าแค่มา South Ferries แล้วเรือไปยังไงต่อก็รอดูกันต่อไปจ้าว่าจะหาเจอหรือเปล่านะคะ โอเคทุกคนมีสิ่งที่เราสงสัยที่นิวยอร์กก็คือว่า ส่วนมากอะท่ออะท่อจากข้างล่างอะมันจะต้องมีควันอะไรขึ้นมาแบบนี้ ตลอดเลยไม่ใช่แค่ท่อเดียวนะ ตรงนั้นก็มีควันเห็นไหม ตอนนี้ก็คือหนาวมากนะคะทุกคนลมแรงมากเลย นะคะแต่เราก็ยังเดินต่อไปไม่ย่อท้อเพื่อที่จะ หาว่า เรือที่ ไป เทพีเสรีภาพนั้นอยู่ตรงไหนค่ะ ก็ ไปค่ะ ไปต่อ เดินมาเรื่อยๆค่ะจนมาเจอป้ายนี้เอ เหมือนพระเจ้าช่วยเราโอเคไปทางนี้แล้วทางนี้ทางไหนต่อไปดูกันค่ะทุกคน คนค่ะในที่สุดเราก็ได้ตั๋วมาแล้วค่ะนี่เดินไปซื้อตรงนี้เลยใช่เดินเข้ามาตรง castle ตรงนั้นแล้วก็จะมีที่ซื้อตั๋วเขียนว่าตรง ticket นั้นพอได้ตั๋วไปแล้วมาค่ะ เขาบอกว่าให้เดินออกประตูนี้นะคะ ไปจ้า แล้วก็ left โอเคแล้วก็บอกว่า blue umbrella อะไรไง boat นี่ค่ะ ไปกันเลยเจอกันค่ะเย้ ขึ้นเรือมาแล้วนะคะทุกคนได้ที่นั่งแล้ว นั่งตรง เลือกนั่งตรงนี้ริมหน้าต่าง จะได้เห็น ก็คือทุกคนกำลังบอร์ดเรือขึ้นเรือมานะคะ depart ไล่จะ depart แล้ว รอเรือแล่นกันเถอะ คนก็คือมันลมแรงพัดแทบปลิวเฮ้ย ลมแรงมากเราอยู่ใกล้แม่น้ำด้วยนี่เราก็เลยมาหลบใต้กำแพงเพื่อที่จะถ่ายรูปถ่ายคลิปนะคะ ความอยากได้คลิปเนาะ เอาละค่ะทุกคนลมสงบแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังจะมา เดินหาถ่ายรูปด้านหน้าเทพีเสรีภาพนะคะ กำลังจะเดินไปข้างหน้าค่ะ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะคะ คิดว่าเนื่องจากอากาศหนาวคนก็เลยไม่ค่อย เยอะกัน แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนอาจจะแบบว่าอีกเรื่องหนึ่ง สวัสดีค่ะทุกคนมาอีกแล้วมาอัปเดต นี่หลังจากที่เราลงจากสถานี South Ferry เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็เดินตรงมาเลย มาที่ Battery Park ค่ะ เดินตรงมาเลยนะ แล้วก็สังเกตป้ายเอา มันจะมีป้ายเขียนว่าแบบว่า ไป เรือไป Statue of Liberty นะคะ นี่ แล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆ จนมาถึงทางที่แบบว่ามันเป็นสวนสาธารณะประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะ จะเป็นที่ซื้อบัตรไอ้ตรงที่แบบว่าเหมือนเป็นปราสาทเก่าๆเนี่ยแหละ เดินเข้าไป ก็จะมีที่ขายบัตรอยู่ ก็จะราคาเท่าไหร่นะจำไม่ได้ละ วันนี้เราได้ไปแล้วนะคะ ที่เทพีเสรีภาพ เย้ <laughs> ไปแบบงงๆนะคะ ก็คือรู้แหละว่าต้องขึ้นรถไฟสายไหน แล้วก็ไปลงสายไหน แต่ก็คือลงลงจากรถ subway แล้วไงต่อ อันนี้ก็แบบ ไม่รู้จะดูป้ายเอานะคะ ก็คือเรานั่ง subway นะคะ จากสถานี Times Square เบอร์หนึ่งนะคะ สายสีแดงไปลงที่ South Ferry ค่ะ ก็คือท่าเรือใต้นั่นเองนะคะ พอลงจาก subway ที่ South Ferry มันก็จะมี ป้ายเขียนว่าไปเทพีเสรีภาพนะคะ ก็คือตามป้ายนั่นแหละไป ทีนี้มันก็จะมีเหมือนเป็นรถเมล์กลับให้เดินไป Battery Park อันนี้เลือกที่จะเดินไปที่ Battery Park แล้วก็ไปซื้อตั๋ว นี่ตั๋วก็จะหน้าตาแบบนี้ ราคา ราคาอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสามศูนย์ ดอลค่ะ ก็อันนี้นะคะก็คือสามารถ อ่า ขึ้นไปที่ตรงบริเวณ statue ได้ด้วยนะคะ ง่ายๆ เออ ไม่คิดว่าจะทำได้ก็ทำได้ เก่งเหมือนกันนะเรา เย้ โอเค คลิปต่อไปไปจะไปไหนนั้น ต้องรอติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย ทุกคนเราจะมาเล่าความเดินของเราเว้ย ก็คือรถไฟ รถไฟใต้ดินของที่นิวยอร์กอ่ะ มันสามารถใช้บัตรเครดิตบัตรเดบิตของเราที่มันเป็นแบบว่า wireless อะ tap แล้วก็ผ่านไปได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องซื้อตั๋ว เราก็ไม่รู้เว้ย เราก็แบบว่าเออ ไปหาเครื่องซื้อตั๋วไปหาแลกตังค์มาหยอดนะจ๊ะ
นี่บ้าหรือเปล่า
เนี่ยค่ะ ความเก๋ของนิวยอร์ก